บางพันธุ์ที่มันหายากๆอ่ะ เราต้องการอยากได้ตัวหัวไปทำเป็นเบบีแต่ที่จะตัดจอมนี่ก็คือเราจะตัดให้ดูว่าทำไมบางครั้งเราไปซื้อต้นไม้ที่ว่าอย่างกรณีของตุ๊กนะที่ว่า900น่ะ
ครับ ครับ ครับ
มันไม่แพงเพราะไปทั้งหัวและพร้อมเขี้ยว
ครับ
แต่ถ้าเราไปบอกว่าไปซื้อตรงนั้น450 450ตุ๊กก็ขายให้ได้แต่ตุ๊กจะตัดจอมไปขาย
อืม ครับ
เวลาเราไปซื้อตามร้านที่เขาใส่กระถางไว้แล้วเขาไม่ได้ให้เราขุดดูไง
ครับ
เฮ้ยอยู่นี่ถูกว่ะอยู่
อืม
นี่ถูกอ่ะเพราะว่าเป็นการตัดจอมแบบนี้
ครับนี่วิธีการตัดจอมนะครับ
ถ้าเป็นนาลาย900น่ะก็จะเหลือ400ตุ๊กขายให้ได้
อืมคือเราขายแต่ส่วนนี้
แมน
ครับแต่ว่าส่วนที่เป็นหัวนี่
ไปผ่า
ทางร้านก็จะเอาไว้
แมน
แล้วก็จะเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับเราก็จะสามารถขายได้ราคาที่ถูกลง
ถูก ใช่แต่เราอยากให้ลูกค้าเอาไปปลูก
ครับ ครับ
แล้วมันขึ้นเขี้ยวอ่ะ
ครับมีหนอ
มันเลยขายแพงนิดนึง
ครับ
ค่ะ
หรือว่าบางคนถ้าไปแล้วต้องการเอาไปตัดเองแล้วเอาหัวไปขยายแบบนั้นใช่ไหมครับ
แมนค่ะใช่ใช่
ราคามันก็เลยแพงขึ้น
เพราะว่าเราไปซื้อบางร้านก็อาจจะแบบเฮ้ยทำไมตรงนั้น400เองฉันก็ใช่นะฉันก็ได้นาลายเรือนภพเหมือนกันอย่างเงี้ย
นี่ครับ อืม ครับ ครับ
เขาปลูกไปสักพักหนึ่งมันติดนะคะไม่ตายค่ะ
ครับ ไม่ตาย
ถ้ามันคือมันขึ้นอ่ะแค่นี้มันก็ติดแล้ว
ครับ ครับ
เราก็ขาย400ได้เหมือนกัน
อืมครับ
แต่จริงๆอ่ะ ตัวสำคัญมันคือที่หัว
อยู่ที่หัว
เขี้ยว